เชิญนั่งเลยนะคะ เลือกที่นั่งได้เลยค่ะลูก เปิดเครื่อง ปุ่มเปิดอยู่ที่ด้านขวาของจอนะคะ ด้านล่าง เริ่มเลยนะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนิสิตทุกคนนะคะ เข้าสู่การอบรมวันนี้หลักสูตรMicrosoft Excel สำหรับการทำงานสำนักงานเบื้องต้นนะคะ 3 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปก็พบกับวิทยากรสุภาพร สอนวงษ์นะคะ หรือจะเรียกครูป้าต่อยก็ได้นะคะ ของเราเป็นปีที่ 4 แล้วใช่ไหมคะ นะมาเติมเต็มของเรามีหลายหลักสูตรนะคะ ที่จะยินดีที่จะมอบให้กับนิสิตปี 4 ทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่จะอบรมก็จะรบกวนให้นิสิตลงทะเบียนนิดนึงก็ขอเป็น Gmail ของเกษตรแล้วกันนะคะ เผื่อว่าเราจะได้ส่งไฟล์ตัวอย่างให้นะคะ เพราะว่าเวลาแค่ 3 ชั่วโมงใช่ไหมบางทีอาจจะ ส่งไฟล์ให้ทำเป็นตัวอย่างจะได้ไวขึ้นโอเคนะ เรียบร้อยยังคะลูก ก็จะถามนิดนึงว่าพื้นฐานของเราอยู่ระดับไหนเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ระดับน้อยไปถึงปานกลางสำหรับความรู้เกี่ยวกับ Microsoft Excel เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะปูพื้นฐานเริ่มต้นไปเลยแล้วกันเนาะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป ถ้าเผื่อเราไปได้ไวก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำเพิ่มนะคะ มาเริ่มต้นเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เนื้อหาอันนี้เป็นเบื้องต้นนะ ก็จะแนะนำเกี่ยวกับ Excel นะคะ แล้วก็แนะนำการใช้ Workbook Worksheet Row Column อะไรพวกนี้นะคะ การป้อนข้อมูลลงไปใน Worksheet นะคะ แล้วก็ใช้สูตรใช้ฟังก์ชันต่างๆ ที่คิดว่าจะจำเป็นเอาไปใช้ในการทำงานในสำนักงานในอนาคตต่อไปนะคะ แล้วก็จะทำในลักษณะที่เป็นพวกกราฟด้วยนะคะ หรือว่าจะนำไปใช้ในการทำเป็นในลักษณะของ Database อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เวลาเนาะ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับ Microsoft Excel กันนิดหนึ่งแล้วกันว่าเขาทำงานประเภทไหนบ้างนะ